สินค้ากองทุนหมู่บ้านอย่างเดียวเช่นสินค้าโอท็อปหรือสินค้าจากกลุ่มผู้ผลิตต่างๆและเราก็อยากขยายกระบวนการตรงนี้ไปถึงทุกเครือข่ายที่เกี่ยวข้องก็เลยเปลี่ยนแนวความคิดว่าคงไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องกองทุนหมู่บ้านอย่างเดียวแต่เราจะใช้คำรวมที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ใช้ไว้คือคำว่าประชารัฐ เป็นตัวนำเพื่อให้ไปทุกฝ่ายมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมาช่วยกันและก็ภาครัฐทุกภาคส่วนมาช่วยสนับสนุน
เราจะเป็นโครงการแบบถาวรเลยหรือเปล่าคะหรือว่าแค่ชั่วคราว
เราจะดำเนินการนำร่องก่อนครับแล้วก็คงจะมีการพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆคิดว่าคงไม่ได้หยุดเพียงแค่ทำครั้งสองครั้งวางแผนกันไว้ค่อยๆกระจายไปในทุกพื้นที่แล้วก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบไปยกตัวอย่างเช่นเราดูจากพื้นที่เราไปอุบลราชธานีนะครับ เราก็มองว่ารูปแบบตลาดถ้าไปฟิกที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่กระจายการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นรูปแบบที่อุบลราชธานีอาจจะทำเป็นรูปแบบของตลาดเคลื่อนที่ เดือนนี้จัดที่อำเภอนี้เดือนหน้าจัดที่อำเภอหนึ่งแต่ก็จะใช้กระบวนการองค์กรที่เกี่ยวข้องหรือภาคีที่เกี่ยวข้องทำลักษณะเดียวกันเพียงแต่อาจจะหมุนเวียนไปให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกพื้นที่
เราตั้งเป้าจะทำครบทั่วประเทศเลยไหมคะ
ตอนนี้คิดว่าจะกระจายไปทุกภาคก่อนครับแล้วก็จะเอาผลที่ได้มาเนี่ยมาประเมินปรับปรุงดูว่าจะมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรบ้างและค่อยพิจารณาผลต่อไปครับ
เราใช้เวลาประเมินนานแค่ไหน
ก็คุยกับสองธนาคารไว้คงประมาณ3 เดือนแรกเราจะทดลองทำนำร่องแล้วก็จะประเมินผลดูว่าตรงนี้เกิดผลมากน้อยเพียงใดแล้วก็ตั้งใจว่าจะขยายผลกันต่อไปครับ
เรามีการประเมินถึงเรื่องตัว return หรือว่ารายได้ของ คนในกองทุนที่จะได้จากการจำหน่ายสินค้าในโครงการนี้บ้างเปล่าคะมันมากน้อยแค่ไหน
อย่างน้อยเรามีความรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้เงิน 60,000 ล้านไป น่าจะได้ผลตอบแทนกลับคืนมาจากการใช้เงิน 60,000 ล้านก็คือ สามารถที่จะก่อให้เกิดรายได้สร้างอาชีพได้อย่างแท้จริงนะครับเรามองเป้าหมายตรงนั้นเป็นตัวหลัก แต่จริงๆที่มากมายไปกว่านั้นเนี่ยเราคิดว่าที่สำคัญคือกระบวนการการเรียนรู้กระบวนการศึกษาช่องทางเราคิดว่าการพัฒนาคนกับการพัฒนาการเรียนรู้เนี่ยยั่งยืนมากกว่าตัวเงินแต่ยังไงก็แล้วแต่เราคิดพื้นฐานก็คือเงิน 60,000 ล้านของโครงการที่ลงไปเนี่ยจะต้องมีผลตอบแทนกลับคืนมาโดยใช้กระบวนตลาดเนี่ยช่วยสนับสนุน
อย่างน้อยน่าจะสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของ60,000เนี่ยค่ะถ้ามันจะต้องเป็นเม็ดเงินที่ต้องกลับมาในช่วงแรกๆเนี้ยค่ะ
เราก็คาดหวังว่าคงจะไม่ทำ 60,000 ล้านที่ลงทุนไปก็คงจะได้ต้นทุนกลับคืนมาพร้อมกับกำไรครับ
เยอะไหมคะประมาณ
โดยปกติของเราเราพูดกันคำว่าเราไม่ได้เน้นธุรกิจ เพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องของพี่น้องภาคประชาสังคมมองถึงในเชิงของ social business คือธุรกิจสังคมในการบริการสังคมหรือประชาชนมากกว่าเราคงไม่หวังว่าต้องกำไรสูงสุดแต่เราหวังเน้นว่าตรงนี้ทำให้ผู้บริโภคได้ของดีราคาถูกและก็สามารถเป็นการช่วยเหลือสังคมได้นั่นคือคำตอบที่ต้องการมากที่สุดนะครับดังนั้นจึงไม่คาดหวังว่าจะต้องได้กำไร 30% 50% หวังว่าอย่างน้อยได้ต้นทุนกลับคืนมาแล้วมีกำไรพอให้เขาอยู่ได้เลี้ยงตัวได้ก็พอใจแล้วครับ
สินค้าต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆมันจะไม่ทับกันกับพวกของธงฟ้าหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
คงจะไปเน้นที่กระบวนการสร้างเอกลักษณ์ของสินค้าเพื่อเป็นการพัฒนาคุณค่ามูลค่าว่าสินค้าแต่ละแห่งซึ่งอาจจะคล้ายๆกันแต่อาจจะมีที่มามีลักษณะที่แตกต่างกันเรามองตรงนั้นเป็นหัวใจสำคัญนะครับเพราะตรงนั้นจะเป็นตัวสร้างคุณค่ามูลค่าสินค้าให้เกิดขึ้น ลักษณะสินค้าอาจจะเหมือนกันแต่ตำนานที่มาองค์ประกอบอาจจะมีความแตกต่างกันครับ
แต่ในส่วนของตัวคนที่เขาอยู่ในกองทุนเองเขามีความพร้อมแค่ไหนในการที่จะเข้ามาอยู่ในระบบตลาดแบบนี้ค่ะเท่าที่ เขามีความพร้อมแค่ไหนที่จะเอาสินค้าเข้ามาขายอะไร
ตอนนี้ได้รับความสนใจมีความต้องการอยากมาร่วมกันมากเลยครับเพราะเขาคิดว่าตรงนี้จะเป็นตัวทำให้เขามีช่องทางพบผู้บริโภคได้มากขึ้นตอนนี้มีแต่ผู้แจ้งความจำนงสนใจจะเข้ามาร่วมครับ
ที่คุยกับออมสินกับธกสไว้ดอกต่ำนี่ดอกเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
ในกระบวนการตรงนี้คงเป็นกระบวนการต่อยอดในกรณีที่จะมีการพัฒนาสินค้าเพิ่มเติมนะครับ แต่เบื้องต้นตอนนี้เราใช้เงินดอกเบี้ย 0% 60,000 ล้านเพื่อดำเนินการโครงการนี้ก่อนครับ
คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าหลังจากนี้ไปตัว60,000 ล้านมันได้ผลดีแล้วเราก็ประเมินแล้ว3 เดือนเนี่ยเราประเมินแล้วได้ดีก็อาจจะมีการปล่อยเพิ่มขอ
ถูกต้องครับ
คาดการณ์ไว้ไหมคะว่าน่าจะสักเท่าไหร่
เราคิดว่าเมื่อลูกค้าของธนาคารสามารถที่ดำเนินการได้ดีและธนาคารเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าที่จะพัฒนาต่อเนื่องเนี่ยตรงนั้นก็จะเกิดการขยายผลต่อ
ประเมินแล้ว
เราเชื่อว่ากระบวนการธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปได้ง่ายมันไม่สามารถเนรมิตเกิดขึ้นได้ทันทีเพราะฉะนั้นขอใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปเริ่มต้นจาก 20% จากเป้าหมายจากจำนวนทั้งหมดและค่อยๆพัฒนาขึ้นก็ถือว่าเป็นความพอใจเบื้องต้นแล้วครับเพราะเราถือว่าเป็นเพียงโครงการนำร่อง
ค่ะ